กว่าจะแต่ละคิวคิยังมีคนไม่กดติดตามตั้งแต่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง kisoma ชากุดแนวก็เป็นนักช่องคิดกันได้ด้วย
นี่นี่ เทอรี่ นายมีร้านเท่ ๆ แถมขายไก่ตันราคาถูกมั้ย
เออว่ะเราก็หาอยู่เหมือนกันร้านเท่ๆเจ๋งๆอ่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นกำลังหาหาอะไรนะ
หาร้านไก่ตันครับ
อ๋อ งั้นต้องนี่เลย Legendz Shop ร้านบริการขายไก่ตันในเว็บไซต์ และบริการกด game pass map blox fruits และระบบเติม Robux แบบ VIP Server นอกเหนือจากนี้ยังมี map อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น All Star Tower Defense King Legacy Anime Fighter Simulator และ map อื่นๆ อีกนิดๆหน่อยๆ ไปใช้กันเลย Legendz Shop เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเบคอนตัวน้อยนั่นเองนะครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผม โอเค ในวันนี้นะครับผมก็ blox fruits เนี่ยได้อัปเดตแล้วนะครับ เป็นอัปเดต สิบเจ็ด part สองนะครับ เป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ที่ผมอ่านอยู่ตอนนี้นะครับทุกคน ซึ่งเลเวลเนี่ยตอนเนี้ยมันเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยเลเวลนะครับ ก็คือจาก สองพันสองร้อย นะครับ จาก part แรกนะทุกคน ตอนนี้ part สองก็เพิ่มมาเป็นร้อยเวลก็เป็น สองพันสามร้อย นะครับทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนก็อาจจะขี้เกียจฟาร์มนะครับ และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผม โอเค และในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาแจกโค้ดสำหรับคนที่ยังไม่เคยใส่เลยนะครับ ทั้งโค้ดใหม่แล้วก็โค้ดเก่าในอัปเดต สิบเจ็ด part สองนะครับ ก็ผมจะรวบรวมโค้ดทั้งหมดนะครับที่มันใส่ได้นะครับ ตอนนี้ โอเค จะมีโค้ดอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนจะไปชมนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม โอเค ไปไปชมกันได้เลยครับทุกคน โอเคทุกคนนะครับ ผมขอบอกอย่างหนึ่งเลยนะครับ รหัสนี้เนี่ยผมไม่เคยใส่โค้ดเลยนะครับ ทุกคนก็ฟาร์มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ รหัสนี้เป็นรหัสสำรองผมนะครับ ซึ่งก็เพิ่งสร้างมาได้ไม่นานนะครับผม โอเค ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับทุกคนก็มาที่โค้ดแรกนะครับ ผมที่ผมหามาได้นะครับ โค้ดแรกก็คือโค้ดนี้นะครับผม sub to official newbie นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โค้ดนี้ก็เป็นคูณสอง ยี่สิบ นาทีนะครับทุกคนก็นี่นะครับ ก็จะได้มา ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาเราเรามาดูโค้ดต่อไปนะครับผม ต่อไปนะครับโค้ดนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ทุกคนนะใครที่แบบว่ามองไม่เห็นนะครับ มันอาจจะตัวเล็กนะครับ ก็นี่นะครับโค้ดนี้โค้ดนี้ก็เป็น อี เอ็กซ์ พี คูณสอง ยี่สิบ นาทีเหมือนกันนะครับ ใส่เข้าไปก็จะเป็น สี่สิบ นาทีนะครับผมนี่นะครับ ก็ยังใช้ได้นะครับ อันนี้โค้ดสำหรับอัปเดต สิบเจ็ด part สองนะทุกคนที่ยังใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับทุกคนต่อไปนะครับโค้ดอ่า อี เอ็กซ์ พี คูณสอง ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็เป็นโค้ด X นะครับ โค้ดพวกนี้เนี่ยเป็นโค้ดเก่านะครับทุกคนเนาะ แต่ก็ยังใส่ได้อยู่นะครับ ใครที่ยังไม่เคยใส่นะครับ นี่ก็นะครับ ก็ได้อีก ยี่สิบ นาทีนะครับ เป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใครที่ยังใส่ไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้ไล่ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะอาจจะใส่ได้นะ เพราะว่ามันมีโค้ดใหม่แถมมาด้วยนะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ โค้ดต่อไปนะครับ โค้ดนี้นะครับผม นี่เลย sub to อะไรสักอย่างนะครับทุกคน ก็โค้ดนี้ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง สิบห้า นาทีนะครับ นี่ครับใส่ไป ก็จะได้มาอีก สิบห้า นาทีเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ วิ เอ้ย ยี่สิบ นาทีนะครับ พูดผิด <laughs> โอเค ก็จะได้ทั้งหมดมาเป็น หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นะครับ ใครที่ยังไม่เคยใส่แล้วใส่ตามผมนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็โค้ดต่อไปเลยนะครับ โอเค ทุกคนโค้ดต่อไปนะครับ ก็จะเป็น sub to noob master หนึ่ง สอง สาม นะครับผม ก็ใส่ไปนะครับ โค้ดนี้ก็จะเป็น อ่า คูณสองนะครับ คูณสองอีก สิบห้า นาทีนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โค้ดต่อไป โค้ดนี้นะครับทุกคน ก็นี่เลยนะครับ แล้วก็ใส่ไปนะฮะ โค้ดนี้ก็อีก สิบห้า นาทีหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ สิบห้า นาทีนะครับ ก็ประมาณนี้ ใครที่แบบว่าขี้เกียจใส่ตามนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง อ่า ทิ้ง ทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ก็สามารถ Copy แล้วก็ไป ไปใส่ได้นะครับทุกคน แต่ก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ก็กดไลค์ให้ผมด้วยเนาะ ก็จะขอบคุณมากนะครับ โอเค มาโค้ดต่อไปครับผม โค้ดนี้ก็จะเป็นคูณสองอีก สิบห้า นาทีนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ ก็จะได้เป็น สอง ชั่วโมงนะครับ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับทุกคน ประมาณ สอง ชั่วโมงเกือบ ยี่สิบ นาทีนะครับ ประมาณนี้ โอเค ทุกคนต่อไปโค้ด restart นะครับผม โค้ดนี้เป็นโค้ด restart นะครับ sub to อะไรสักอย่างนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ ดูนะ ผมจะใส่ปุ๊บ นี่นะครับ ก็จะ restart นะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคน โอเค โอเคครับผม อันนี้ อันนี้โค้ดสำหรับคนที่อยู่โลกสองขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นโค้ดฉายานะครับ ได้ ได้รับฉายาใหม่นะครับ ซึ่งฉายาเนี่ยมันจะขึ้นหน้าชื่อนะ เวลาเราพิมพ์อะไรแบบนี้นะครับ ทุกคน นี่ก็ใส่ไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมอยู่โลกแรกมันอาจจะไม่ขึ้นอะไรนะทุกคนก็ไม่แปลกนะครับผม โอเค อันนี้น่าจะเป็นโค้ดใหม่นะครับ ทุกคน ผมไม่เคยเห็นนะครับ ก็นี่นะครับ เอฟ ยู ดี ดี สิบ นะครับ วี สอง นะทุกคน ขีดแล้วก็ วี สอง นะครับ โค้ดนี้ก็เป็นสองเบลีนะ ก็ใครมีคูณสองน่าจะกลายเป็นสี่เบลีนะครับทุกคนเนาะ <laughs> อันนี้ผมมี ผมไม่ได้เติม game pass คูณสองในรหัสนี้นะครับ ก็อาจจะได้สองเบลีนะครับ ก็ใครที่ซื้อ game pass เบลีคูณสองก็จะได้สี่เบลีนะ ไม่รู้เพื่ออะไรนะครับ <laughs> แอดมินเขาก็แกงเก่งนะครับทุกคน โอเค ไปโค้ดต่อไปดีกว่านะครับ เสียเวลากับโค้ดนี้ โอเค อันนี้ผมจำโค้ดนี้ได้นะครับ อันนี้โค้ดเก่านะ น่าจะยังใช้ได้อยู่ เอฟ ยู ดี ดี สิบ นะครับ ไม่มี วี สอง นะทุกคน ใส่ไปก็จะได้หนึ่งนะครับ <laughs> ก็ใครมี ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครมี game pass เบลีคูณสองก็จะได้เป็นสองเบลีนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เสียเวลาจริงๆเลยโค้ดแบบนี้ แต่ก็ใส่ใส่ไปเถอะนะครับ ทุกคนเนาะ ก็ไหนๆไปก็อย่างน้อยก็ได้ครับ ดีกว่าไม่ได้นะทุกคน ต่อไปนะครับโค้ดนี้นะครับเป็นโค้ดคูณสองประมาณสามสิบนาทีนะครับผมก็ประมาณนี้นี่นะครับโค้ดคูณสอง สิบ สามสิบนาทีนะครับสามสิบนาทีนะอันนี้ใส่ไปได้เพิ่มมาเยอะเลยนะครับเกือบสามชั่วโมงนะครับก็ประมาณนี้นะโค้ดที่ยังใส่ได้นะครับต่อไปนะครับโค้ดต่อไปเลย โอเคนะครับทุกคนก็โค้ด โค้ดนี้นะครับก็เป็นโค้ดสุดท้ายนะครับที่ผมหามาได้นะทุกคนคือมันคือผมไม่แน่ใจว่ามีใครมีโค้ดนอกเหนือจากนี้ก็สามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือผมลองมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับคือมันใส่ได้แค่นี้นะครับอันนี้ก็เป็นโค้ดอ่าโค้ด restart อีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมอัพก่อนนะครับ อ่าอัพตรงนี้หนึ่งร้อยนะครับ อ่าหนึ่งร้อยตรงนี้อีกหนึ่งร้อยตรงนี้อ่ะซอสอัพหนึ่งโอเคถ้าใส่โค้ดนี้ไปนะครับก็จะเป็น restart นะครับนี่นะครับก็จะ restart กลับมาที่ศูนย์นะครับ point ก็จะกลับมาเป็นที่เราฟาร์มไว้ทั้งหมดนะครับก็ใส่สามารถอัพได้อีกนะครับอันนี้ผมแนะนำว่าใครที่ไม่ได้ใช้ตอนนี้เก็บไว้ใช้นะครับโค้ดนี้เพราะว่ายังใช้ใช้ต่อยอดได้นะครับผมก็ใครที่ ยังไม่อยากรีสายตอนนี้ก็เก็บโค้ดนี้ไว้นะครับเก็บโค้ด restart อะไรแบบนี้ไว้นะครับผมถ้าเราเผลอไปใส่ปุ๊บแล้วแบบเสียดายนะครับทุกคนเพราะว่าโค้ดนี้มันใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ ก็ถ้าจะใช้อีกเนี่ยต้องรอเขารีโค้ดใหม่นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดที่ผมหามาได้นะทุกคนแล้วก็ยังใส่ได้ใครมีโค้ดนอกเหนือจากนี้ก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมเอาล่ะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องไปฟาร์มรหัสหลักให้มันตันก่อนนะครับทุกคนใครที่ใช้โค้ดได้แล้วมันมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม